ในช่วงเดือนนี้ครับดาวศุกร์ถอยหลังดาวพุธถอยหลังดาวพฤหัสโคจรถอยหลังเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง สวัสดีครับมาพบกับคลิปเดือนสิงหาคมขออนุญาตที่เลทสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวต่อไปจะทำล่วงหน้าเหมือนที่เคยเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ขออภัยที่ทำคลิปล่าช้านะครับหลังจากนี้ไปก็จะทำล่วงหน้าให้เหมือนกับที่เคยรับปากไว้ยังไงฝากกดติดตามช anel โหราพญายักษ์ด้วยแล้วกันครับในช่วงเดือนนี้ครับดาวศุกร์ถอยหลังดาวพุธถอยหลังดาวพฤหัสโคจรถอยหลังเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในช่วงนี้ดาวเกตโคจรทับลัคนาทั้งเดือนครับเพราะฉะนั้นท่านจะฝันประหลาดประหลาดมีสังหรณ์แปลกๆนะครับเจออะไรครับผีเจอวิญญาณหรือไปนอนค้างอ้างแรมที่อื่นอาจจะเจอผีเด็กกุมารทองหรือนะครับทำอะไรสักอย่างที่ทำให้ท่านขนหัวลุกได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้แนะนำให้ใส่พระแล้วก็ให้สวดมนต์ก่อนนอนหรือถ้าจะสะดวกเยอะกว่านั้นแนะนำให้ใส่บาตรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับและช่วงนี้ดาวอาทิตย์ที่โคจรทับตัวและได้มหาจักรเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดคนลัคนาราศีกรกฎแทบจะไม่คิดเรื่องอื่นเลยครับคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าดาวการเงินนั้นโคจรทับตัวครับส่วนดาวจิตใจนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นั้นเดินเร็วมากๆเลยอาจารย์ก็จะพูดเป็นรายวันให้นะครับว่าช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีช่วงไหนต้องระวังอะไรเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะเริ่มวันนี้วันที่เก้านะครับอาจารย์ก็ไปวันที่เก้าเลยจะได้รวดเร็วนะครับเพราะว่าคลิปอัดวันที่เก้าแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเวลา สิบแปดจุดศูนย์หก ดาวจันทร์นั้นอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะคุยงานติดต่อกับลูกค้าต่างถิ่นต่างประเทศสามารถทำได้แล้วก็ถ้ารอเงินอยู่มีเกณฑ์ได้เงินในช่วงนี้ครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่เวลาตีสามห้านาทีช่วงนี้ระวังโดนหลอกไม่ไปไหนคนเดียวแล้วก็ระวังสุขภาพและอุบัติเหตุด้วยครับจันทร์กับราหูโยกกันแถมดาวจันทร์นั้นโคจรอยู่ในภพวินาศด้วยครับหลังจากนั้นวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่ครับช่วงนี้ถ้ารอเงินอยู่การันตีว่าได้เงินอย่างแน่นอนช่วงนี้จะเอาแต่ใจตัวเองมากเป็นพิเศษมีความมั่นใจมากเป็นพิเศษนะครับถ้าจะคุยงานวันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับสามารถคุยงานได้ครับหลังจากนั้นวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าเวลาตีหนึ่งสาม มสิบแปด ครับดาวจันทร์โดนดาวเสาร์ทำร้ายไม่ควรนัดเจรจาในช่วงนี้นะครับส่วนด้านความคิดท่านก็อยากจะเริ่มต้นอยากมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยากซื้อรถใหม่อยากเปลี่ยนรถอยากขายบ้านอยากกู้บ้านทุกอย่างสามารถดำเนินการได้เอาให้อนุมัติก่อนแต่อย่าเพิ่งถอยรถในช่วงเดือนนี้ก็พอครับหลังจากนั้นดาวอังคารกับดาวจันทร์นั้นย้ายราศีมาพร้อมกันครับช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะเนื้อหอมครับมีคนเข้ามาคุยขอให้ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือไปนู่นไปนี่ติดต่องานสามารถทำได้แต่อย่างที่บอกนะครับเสาร์กับศุกร์ที่เล็งกันอุปสรรคปัญหาจะเยอะเป็นพิเศษเพราะนั้นนะครับเอาว่าคนคุยก่อนคุยงานคุยอะไรนะครับช่วงนี้จะมีคนนะครับ take care ดูแลเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เวลา สองทุ่มห้าสิบสอง ครับดาวราหูเล็งกับดาวจันทร์ให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ระวังมุมอับระวังโดนรถตัดหน้านะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นหลักครับและคู่กรณีก็จะไม่มีประกันด้วยเพราะนั้นแนะนำให้ต่อประกันให้เรียบร้อยก่อนเดินทางครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เวลาตีสาม สามนาทีดาวจันทร์เล็งกับดาวมฤตยูนะครับช่วงนี้ก็จะมีไอเดียประหลาดประหลาดมีไอเดียแปลกๆแล้วก็สามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนะครับอินเทอร์เน็ตโซเชียลได้บ้างเล็กๆน้อยๆสามารถทำได้ครับหลังจากนั้นในช่วงที่ ยี่สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เวลา เจ็ดโมงเช้า สิบสาม นาทีดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริช่วงนี้จะหงุดหงิดง่ายมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสภาพจิตสภาพใจอยากให้ระวังนิดนึงแล้วก็ไม่ควรคุยงานช่วงนี้นะครับเพราะว่าดาวมันตกอริแล้วมันก็จะมีแต่ปัญหาแล้วก็อุปสรรคแถมหงุดหงิดง่ายเผลอๆจะไปชวนเขาทะเลาะซะด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ เวลา สิบโมงเช้า ห้า นาทีช่วงนี้ดาวจันทร์อยู่ในภพคนรักเป็นประเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเกรงใจคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุยงานเสียเปรียบแน่นอนครับหลังจากนั้นจันทร์กับราหูโยกกันจันทร์ตกภพมรณะและเสาร์กับจันทร์อยู่ด้วยกันแบบนี้ช่วงนี้ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาดีกว่านะครับแล้วก็ให้ระวังสุขภาพเป็นหลักเลยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ยักษ์ เอฟ ซี นะครับ วาย เอ เค ครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับตอนนี้มีดาวโคจรอยู่ในภพการเงินถึงสามดวงด้วยกันแต่ดาวที่โคจรอยู่ในภพการเงินถึงสามดวงนั้นกลับเป็นการสร้างเรื่องเสียเงินมากกว่าเรื่องได้เงินนะครับศุกร์ที่โคจรถอยหลังทำให้นะครับการที่จะเอาเงินไปต่อเงินในช่วงนี้หรือการลงทุนระยะสั้นจะมีปัญหาครับซื้อของแล้วอาจจะโดนคดโดนโกงได้เพราะนั้นช่วงนี้อย่าซื้อของอย่าไปปิดการขายใครนะครับหรือซื้อของจากต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลจะมีปัญหานะครับหรือบางทีรับเงินแล้วโดนลูกค้านะครับเบี้ยวหรือโกงเก็บเงินปลายทางยิ่งห้ามใหญ่เลยนะครับส่วนดาวเสาร์ที่เล็งมาทำมุมแบบนี้เนี่ยถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าเพราะฉะนั้นท่านจะมีปัญหาเรื่องลูกค้าเคลมของนะครับส่งของผิดสเปคหรือมีการเสียหายสูญหายระหว่างขนส่งหรือเดินทางช่วงนี้ต้องระวังด้วยและดาวศุกร์เองก็เป็นดาวพันธุแล้วก็เป็นดาวลาภะแม้ว่ามันจะอยู่ในภพการเงินแต่มันโคจรถอยหลังแสดงว่าในเดือนนี้ท่านจะเสียเงินเสียทองจากการซ่อมรถซ่อมบ้านหรือมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องเดือนนี้นะครับใครเก็บเงินได้นะถือว่าเก่งเลยส่วนใหญ่เผลอๆนะครับมีรูดหรือขอวงเงินเพิ่มด้วยซ้ำในช่วงเดือนนี้และดาวพุธเองนะครับดาวพุธเป็นทั้งดาววินาศและดาวภพสัตชะช่วงนี้จะมีเพื่อนโทรมายืมเงินค่อนข้างเยอะเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะนั้นช่วงนี้นะครับใช้จ่ายแต่อย่าเป็นอย่าเพิ่งซื้อของใหญ่อย่าเพิ่งซื้อของมีราคาในช่วงนี้และเช่นเดียวกันครับอังคารที่โดนดาวเสาร์เล็งแบบนี้ถ้าท่านจะทำอะไรใหม่ๆแนะนำให้ทำเล็กๆน้อยๆและทำคนเดียวอย่าไปหุ้นกับใครเขามีเกณฑ์โดนคดโดนโกงได้ในช่วงดังกล่าวแล้วก็อังคารที่โคจรโดนดาวเสาร์ทำร้ายเนี่ยท่านจะใช้เงินหมดไปกับการให้รางวัลตัวเองเพราะฉะนั้นจากให้ระวังด้วยทีนี้มาดูดาวการเงินกันนะครับดาวการเงินนั้นเป็นดาวอาทิตย์ปรากฏว่าในช่วงวันที่นะครับเก้าจนถึงวันที่ สิบแปด นั้นดาวนั้นเสวยสมโนฤกษ์แล้วก็โคจรติดพิษเขี้ยวสุกรด้วยเพราะนั้นถ้าซื้อของมี ราคาในช่วงนี้จะได้ของตรงปกครับแต่ว่าซื้อมาแล้วอาจจะนะครับทำเป็นรอยเองทำตกเองหรือมีตำหนิเองแล้วก็อาจจะทำตกน้ำหรือเป็นความชื้นหรือโดนฝนแล้วระบบขัดข้องได้เพราะนั้นยังไม่ควรซื้อของมีราคาในช่วงนี้แต่อย่างไรเสียดาวการเงินที่โคจรทับตัวก็การันตีได้อย่างหนึ่งว่าอย่างไรก็จะมีรายได้เข้ามาแต่อาจจะยากเหนื่อยอุปสรรคเยอะแต่การที่ได้มหาจักรแบบนี้อาจารย์ว่าถ้าได้ทีก็จะได้เยอะได้ก้อนใหญ่เหมือนกันครับหลังจากนั้นวันที่สิบแปดอังคารย้ายราศีเพราะนั้นเรื่องการลงทุนการให้รางวัลตัวเองก็จะหมดไปแล้วก็จะนะครับมีรายได้ประจำเข้ามาแต่การที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาให้คุณแบบนี้ก็ยังโดนดาวเสาร์ที่ถอยหลังทำร้ายอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครขายของพยายามหลีกเลี่ยงการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ดูเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีเพราะดาวพุธแปลว่าคำพูดแล้วก็เอกสารสัญญานั้นโคจรถอยหลังในช่วงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาคือผลิตของไม่ตรงสเปคนะครับลูกค้าจ่ายตังแล้วเราส่งไม่ตรงเวลาหรือมีการสูญหายเสียหาย ในการขนส่งระหว่างเดินทางเพราะนั้น take care ดูแลตัวท่านสินค้าของท่านสำหรับคนที่ขายของมากเป็นพิเศษแล้วก็พยายามสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาคือลูกค้าตีของคืนกลับหรือลูกค้าเอาไปโพธนาว่าของไม่ตรงปกเพราะว่าศุกร์กับเสาร์นั้นเป็นเป็นคู่อิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งอยู่แล้วนะครับและดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรนั้นก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีเลยนะครับกว่าจะได้มหัทโนฤกษ์นั้นอาจารย์มองว่าต้องรอจนถึงนู่นเลยวันที่นะครับหนึ่งกันยายนเลยเท่ากับมุมดาวแบบนี้นะครับจะมีรายได้เข้ามาแต่รายได้ที่เข้ามานั้นจะมีค่าใช้จ่ายสูงหรือบางทีเหมือนขายผ้าเอาหน้ารอดได้มาหมดไปเอาให้มันจบเดือนแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่แต่อาจารย์มองว่าช่วงเดือนกันยาที่ดาวอาทิตย์ได้มหัทโนฤกษ์รายได้จะดีกว่านี้อย่างเห็นได้ชัดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์ท่านใดมีความสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับตอนนี้โหราพญายักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์เบื้องต้นให้กับท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและจะสามารถดูตอนไหนก็ได้ดูเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่อาจารย์จะตั้งกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มลับนะครับอันนี้มีข้อแม้อย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนนะครับเพราะอาจารย์ไม่อยากให้นะครับนายมีนายมานายกานายไก่เข้ามาโพสต์อะไรที่เป็นอนาจารการพนันหรือใช้ข้อความรุนแรงในห้องนะครับนักเรียนรับไม่จำกัดนะครับเราจะเริ่มคาบแรกในวันที่ สิ สิบห้า กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านสนใจเรียนตรงนี้มีอย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนเรียนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับและฝากบอกต่อสำหรับใครที่สนใจด้วยอาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนฟรีเป็นเบื้องต้นนะครับออนไลน์เริ่มวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นคาบแรกครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์นะครับที่ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการพญายักษ์จักรราศีนะครับจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็จะมีเอาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยจะเริ่มทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มครับตอนแรกคือวันพฤหัสที่สิบสิงหาคมนี้นะครับยังไงไม่ควรพลาดก็กดไลค์กดติดตาม channel นี้ไว้นะครับอย่าลืมไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบ้างตอนนี้ดาวเสาร์ครับโคจรอยู่ในภพมรณะให้ท่านระวังเอ็นขาเข่าแล้วก็ตกบันไดตกจากที่สูงหรือบางทีเชือกขาดสลิงขาดเพราะฉะนั้นบันจี้จัมป์นะครับการโหนชิงช้าอย่าไปได้ยุ่งกับมันเด็ดขาดเลยนะครับหรือบางทีอุปกรณ์ต่างๆเราไม่ได้ใช้นานอาจจะเป็นสนิมได้นะครับก็ต้องระวังด้วยพวกเส้นลวดสายไฟอะไรต่างๆแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือภูมิแพ้อากาศไปคุยงานกับใครพยายามใส่แมสนะครับไม่สนิทอย่าถอดแมสคุยกับเขาต่อมาดาวมรณะเองตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าจากโคจรเสวยฤกษ์ไม่ดีและติดพิษนาคเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์หน้ามืดภูมิแพ้อากาศให้ระวังทั้งน้ำมันแล้วก็ความร้อนรวมไปถึงระเบิดด้วยแต่กลายเป็นว่าช่วงนี้ท่านกลับมีเกณฑ์นะครับได้มรดกได้ของมือสองคุณพ่อคุณแม่อาจจะเอาของที่ตัวเองมียกให้เราเพราะนั้นก็ถือว่าจะมีทั้งเรื่องเจ็บตัวแล้วก็มีเรื่องได้เงินในช่วงดังกล่าวส่วนดาวมรณะที่อยู่มุมแบบนี้สำหรับใครหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นพ่อค้าคนกลางซื้อมาขายไปจับของมือสองจะทำได้ดีเป็นพิเศษเพราะดาวราหูนั้นได้วรโคตมะนวางแล้วส่วนด้านสุขภาพก็ยังต้องระวังเรื่องศีรษะอดนอนนอนน้อยหน้ามืดเป็นลมแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับส่วนหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องนะครับทานอาหารรสจัดทานอาหารไม่ตรงเวลาอ่าเขาเรียกอะไรน้ำย่อยกัดกระเพาะนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องเรื่องไส้ เป็นหลักเลยเท่ากับว่าคนลัคนาราศีกรกฎแม้ดาวราหูจะเริ่มดีแล้วแต่ยังมีดาวอื่นที่นะครับเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ก็อยากให้ระวังอยู่นะครับความร้อนฟืนไฟยังต้องระวังเหมือนเดิมแต่ถ้าใครนะครับอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายมรดกอะไรต่างๆอาจารย์ว่ามีเกณฑ์ขายได้ในช่วงนี้หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือลาภลอยนะครับเพราะนั้นถ้าจะซื้อหวยเดือนนี้ก็มีโอกาสครับแต่ว่าไอ้ดาวราหูที่ให้คุณเนี่ยมันจะให้คุณตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมเพราะฉะนั้นใจร่มๆไม่จำเป็นจะต้องรีบซื้อหวยนะครับแพงๆเยอะๆในช่วงนี้อย่างไรเสียเกณฑ์ถูกหวยยังมียาวๆไปจนถึงสิบเจ็ดตุลาคมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันครับดาวการงานนั้นเป็นดาวอังคารปรากฏว่าดาวอังคารนั้นเสวยฤกษ์ดีครับคือมหัทโนฤกษ์แต่ดาวอังคารเองนั้นโดนดาวเสาร์ทำร้ายเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีงานอยู่ไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานไม่แนะนำให้ย้ายงานไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรใหม่ๆเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความสำเร็จนั้นโคจรถอยหลังและดาวศุกร์เองก็เป็นดาวพันธุอีกถูกไหมครับแต่ว่างานถ้าใครตกงานอยู่นะครับถ้าอยากจะหางานแนะนำให้ทำเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์การสอนการศึกษาการติดต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่แนะนำงานเซลล์นะครับอยากให้เป็นงานที่มีรายได้ประจำเพราะเสาร์ที่เล็งอังคารศุกร์พุธนั้นนะครับถ้าตามหลักโหราศาสตร์เขาไม่ให้เดินทางไกลไม่ให้โยกย้ายเปลี่ยนงานแต่ถ้าใครตกงานมันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำงานอย่างที่บอกหรือว่าอาจจะทำงานเป็นจ็อบจ็อบก็สามารถทำได้ครับและตัวดาวการเงินเองนะครับดาวการเงินนั้นเสวยฤกษ์ดีในช่วงนะครับไม่เกินสิบแปดสิงหาคมหลังจากนั้นสิบแปดสิงหาคมดาวพุธถอยหลังอังคารย้ายอาทิตย์ย้ายแม้อาทิตย์ย้ายมาแล้วจะเป็นเกษตรมันจะเป็นงานที่มีรายได้ประจำแต่เงินเดือนไม่ค่อยสมเหตุสมผลอาจจะเป็นงานหนักครับเพราะดาวการงานได้ตำแหน่งมหาจักรและดาวการเงินก็เสวยฤกษ์ไม่ดีด้วยแต่ถ้าคนตกงานมันเลือกงานไม่ได้เพราะนั้นก็ทำใจหน่อยครับงานช่วงนี้อาจจะทำให้มันมีกินมีใช้ไปก่อนหลังจากดาวเดินดีแล้วก็ค่อยย้ายงานหางานใหม่ในช่วงดังกล่าวส่วนดาวพฤหัสที่ได้ราชาโชคนั้นอาจารย์มองว่ามันจะเป็นงานที่มีปัญหาแต่ว่าเขาเนี่ยจะจ้างเราให้ไปจบปัญหาตรงนั้นไปแก้ไขปัญหาซึ่งอาจารย์มองว่าเราก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ถ้าขัดสนจริงๆลองแนะนำปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ฝากงานให้ให้แนะนำให้ส่วนเป็นงานต่างประเทศงานเมืองนอกยังไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงนะครับพุธที่ถอยหลังศุกร์ที่ถอยหลังเสาร์ที่ถอยหลังและในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา ดาวพฤหัสก็ถอยหลังอยู่ในภพการงานไปแล้วไม่สนุกไปแล้วมีปัญหาไปแล้วไม่ตรงปกแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้เหมาะสำหรับคนที่ตกงานอยู่ส่วนใครที่มีงานไว้เกาะไว้ให้แน่นๆครับและใครอยากจะเลื่อนเป็นผู้บริหารก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีใครอยากย้ายแผนกก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีมีอะไรทำไปก่อนครับบางทีนะครับหญ้าที่ภูเขาฝั่งตรงข้ามมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราอยู่หรือเรานึกไว้ก็ได้ครับส่วนการรับลูกน้องแนะนำเป็นหลังจากวันที่ สิบแปด สิงหาอาจจะดื้อด้านนะครับดูแล้วควบคุมยากแต่เป็นคนที่มี skill ความสามารถค่อนข้างดีครับเพราะนั้นรับหลัง สิบแปด สิงหาจะดีกว่าการลงทุนระยะสั้นก็ยังไม่สมควรนะครับดาวมุมแบบนี้ประคองไว้ไม่เสียตังค์เหลือเงินเก็บถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ครับในช่วงครึ่งปีหลังนั้นดวงประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งครับจะเกิดภัยธรรมชาติครับที่ไหนแล้งจะแล้งจัดที่ไหนท่วมก็จะท่วมหนักครับและก็ยังเกิดไฟไหม้เกิดเพลิงไหม้ยังมีอยู่และต่อมาก็จะมีการตกงานกันมากขึ้นแล้วก็ดูตามนี้จะเกิดค่านิยมผิดๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรทุกอย่างจะไม่โทษตัวเองจะโทษรัฐบาลโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองเกิดค่านิยมผิดๆแล้วก็เด็กจบใหม่นะครับจะหางานได้น้อยคนก็เริ่มไปใช้เครื่องจักรมากขึ้นต่อมาในช่วงครึ่งปีหลังจะเกิดอาการเงินเฟ้อคือมีเงินแล้วซื้อของไม่ได้เยอะเหมือนที่ผ่านมาและจะมีม็อบเกิดขึ้นนะครับคือหนึ่งมีม็อบเกี่ยวกับเรื่องการอดอยากเรื่องปากท้องเรื่องการตกงานต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนสองนะครับรัฐบาลที่เข้ามาจะมีการตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเศรษฐกิจการธนาคารรวมไปถึงจะมีคนตกงานมากขึ้นสามจะมีอุบัติเหตุภัยธรรมชาติและโรคกลับมาในช่วงดังกล่าวด้วยในช่วงครึ่งปีนี้ต้องระวังมากๆเลยและนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ เอส เอ็ม อี จะเริ่มมีปัญหาคือจะไม่ชำระหนี้ตามกำหนดทำให้เกิดหนี้เน่า เอ็น พี แอล มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับจ่ายการใช้จ่ายการลงทุนอะไรเนี่ยนะครับจะชะงักงันมากขึ้นอยากให้ทุกคนรัดเข็มขัดแล้วก็ใช้จ่ายอย่างเท่าที่ทำเป็นแต่อยากให้ใช้จ่ายนะครับอย่างน้อยก็เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นและในช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังเป็นดาววินาศนะครับก็จะเกิดเรื่องนะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝันในประเทศไทยด้วยอาจารย์ว่าบางทีอาจจะมีการใช้กำลังเกิดขึ้นต้องระวังนะครับอาจจะเป็นม็อบชนม็อบก็ได้ไม่ได้แบบว่าเกิดจากทหารนะครับมุมดาวที่อาจารย์ดูแล้วไม่น่าจะเกิดจากการใช้กำลังอาวุธของทหารอาจจะเกิดจาก หนึ่ง มือที่สาม อย่างที่เขาว่าหรือต่างชาตินะครับแอบเข้ามาก่อสถานการณ์ในประเทศไทยหรือนะครับมีกลุ่มผู้นำความคิดนำนักศึกษานำนักเรียนนำเยาวชนนะครับออกมาแล้วเกิดมีการปะทะกันก็อยากให้ระวังด้วยแต่ดูแล้วนะครับปีนี้ม็อบมีแน่นอนครับแต่อาจจะไม่ได้ยืดเยื้ออาจจะมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปมีการชุมนุมแล้วก็เลิกไปไม่ได้อยู่ยาวอาจจะเป็นในลักษณะกองโจรคือมาทำเป็นสัญลักษณ์ลงโซเชียลเป็นกิจกรรมแล้วก็หายไปใครที่เป็นผู้ใหญ่ก็อย่าให้ม็อบมันชนกันละกันเพราะว่าดูตามนี้ถ้าเกิดม็อบชนกันอาจจะมีการใช้อาวุธหรือการใช้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็จับมือใครดมไม่ได้นะครับดูแล้วคนที่จะมีอุบัติเหตุทางร่างกายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นทางนักเรียนนักศึกษาหรือวัยรุ่นมากกว่าอยากให้ระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปีนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอหิวาท้องเสียหรือนะครับโรคจากทางเดินอาหารเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาจนถึงวันที่ สาม ตุลาครับแล้วก็อุบัติเหตุทางน้ำจะมีเข้ามาแบบหนักหน่วงในช่วงหลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกาจนถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาต้องระวังวิงวอนนะครับใครที่มีอำนาจหรือใครบริหารงานนะครับช่วยจัดการบริหารน้ำดีๆอย่าเอาใจไปทำเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ดูแลประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจไปก่อนเพราะว่าดูตามนี้น่าจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ hardcore มากๆเลยเพราะว่าดาวมฤตยูปลายปีก็จะมีการถอยหลังดาวพฤหัสเมื่อมีการถอยหลังแล้วกว่าจะเดินก็จะต้องรอจนถึงเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องสวดมนต์ทำบุญแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าไปฟังข้อมูลด้านใดด้านเดียวมากจนเกินไปแนะนำให้ฟังข้อมูลสองด้านแต่ช่วงนี้นะครับคนในประเทศไทยจะเหมือนเป็นสุดโต่งคือจะไม่ขาวก็ดำเลยนะครับไม่ได้มีกลางๆก็อยากให้ใช้สติวิเคราะห์แล้วก็อะไรที่มันดูผิดจากศีลธรรมแสดงว่ามันไม่ดีไม่ใช่เราเชื่อเขาเรานับถือเขาเราคลั่งไคล้เขาเราให้ความเคารพเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่รู้ดีบางทีถ้าอะไรที่มันผิดศีลธรรมกับที่มันเป็นอยู่หรือทำนบธรรมเนียมของประเทศไทยแล้วมันก็คือเป็นเรื่องไม่ดีก็ฝากให้คนที่ดูคลิปช่วงนี้ช่วยเซฟหรือส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับเราไปดูเกี่ยวกับด้านความรักกันนะครับดาวความรักเองเป็นดาวเสาร์อาจารย์บอกเลยครับถ้าโสดได้โสดไปยาวๆเลยครับช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเพราะดาวเสาร์ก็ตกมรณะโคจรถอยหลังแถมเสวยฤกษ์ไม่ดีพอดาวเสาร์เสวยตรียางเสาร์อีกเท่ากับสี่เสีย และการที่เสวยตรียางเสาสิ่งที่ท่านเจอคือห้าไม่ดีคำว่าห้าไม่ดีก็คือหนึ่งอาจจะเป็นคนที่โมโหร้ายเจ้าชู้ยาเสพติดการพนันหรือทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายไอ้ห้าไม่ดีเนี่ยคนลัคนาราศีกรกฎจะเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งได้รับใครเข้ามาในช่วงนี้เลยนะครับดาวที่ถอยหลังมันก็ทำให้ผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเสวยเทสาตรีเลิกก็คบกันเพื่อจากตกภพมรณะคบกันไปแล้วอาจจะทำให้เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับแถมดาวราหูที่โยกดาวเล็งกันอิลุชูแฉะนะครับคบไปแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องความไม่เสมอภาคกันอาจจะศีลไม่เสมอกันคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องความรักอย่างเดียวสมัยนี้มันไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่งเท่าไหร่นะครับต่อมาครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วต้องระวังเลิกลากันนะครับมีเปอร์เซ็นต์หนักหน่วง hardcore มากๆต้องระวังในช่วงหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับสาเหตุที่ทะเลาะกันครับหนึ่งเรื่องเงินสองเรื่องหนี้สินสามความลับแตกสี่นะครับเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบในการใช้คำพูดครับเพราะว่าในเดือนนี้ดาวศุกร์ก็ถอยหลังดาวพุธก็ถอยหลังเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อยนะครับอะไรที่พูดไปแล้วเป็นจุดบอดจุดอ่อนของแฟนเราอย่าไปพูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจถ้านะครับโมโหอย่าเพิ่งคุยกันในช่วงนี้เอาไว้ให้หายโมโหแล้วค่อยคุยกันหลังจากนี้จะดีที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ